สวัสดีนะครับ พบกับผมป้องแล้วก็ช่อง SunnyLiu นะครับ คลิปนี้จะเป็นเซตทำแต้มศึกผู้พิทักษ์ซีซั่นเก้าแต้ม หกจุดห้า ล้าน ก็คือผ่านด่านหนึ่งถึงหกสิบ เลยนะครับผม ก็จะใช้เป็นเซตมันม่วงแล้วก็ครีมยูนิคอร์นด้วย ต้องบอกก่อนเลยว่าซีซั่นนี้ก็จะเริ่มซีซั่นหลังๆก็จะเริ่มง่ายกันขึ้นแล้ว เพราะว่ามีตัวใหม่ๆที่มี candy มีดาวกันมากขึ้น มีท็อปปิ้งที่มากขึ้นนะครับ รอบนี้ของผมเนี่ยใช้เพียงแค่ สาม ทีมเท่านั้นในการผ่านนะครับ ผมก็คือทีม หนึ่ง ทีมตีไวแล้วก็ทีมซีรอนแวมไพร์นะครับผม ซึ่งท็อปปิ้งเนี่ยหลักๆก็จะเน้นที่ทีมหนึ่งนะครับ เน้น สอง ตัวแรกก็คือตัวแท้งเนี่ยไวเบอรี่กับมันม่วงลดเสียหาย สาม ตัวหลังเป็น cool time ออฟลองเนี่ยครับก็จะเป็นออฟลอง cool time ลดเสียหาย ซึ่งคลิปนี้ candy มันม่วงผมแค่บวกสิบเอง ถ้า candy level มันม่วงเยอะกว่านี้ผ่านง่ายกว่านี้ได้ เพราะว่ามันมีแบบว่าเอ้ย พี่ๆในกิลด์ผมเนี่ยบางคนก็ใช้หนึ่งทีมบางคนก็ใช้สองทีมอะไรพวกนั้นนะครับผมแล้วก็ซีซั่นที่แล้วเนี่ยบางคนก็ auto ทีมเดียวยาวเลย <laughs> ก็มีเหมือนกันนะครับคลิปนี้จะเป็นการพากย์ย้อนหลังซึ่ง ผมอ่ะที่ผมลงไปอ่ะผมใช้ทีมหนึ่งอ่ะลุยด่านหนึ่งถึงห้าสิบเก้าเลยยกเว้นด่านสุดท้ายที่จะสลับทีมหน่อย แต่เดี๋ยวจะมีด่านหนึ่งที่ค่อนข้างยากนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวเราตัดไปที่ด่านนั้นละกัน นี่ครับด่านห้าสิบสองจะเป็นด่านที่ตึงมือนิดนึงดูสังเกตเลือดทีมของไอทีมหลักไอดีผมได้ว่าเออเลือดมันหายเป็นเยอะมากนะครับฉะนั้นเราสามารถสลับเอาทีมอื่นมาลุยด่านนี้ได้คุณจะเอาทีมตีไวทีมสองมาลงก็ได้ หรือคุณจะเอาทีมที่เหลือเนี่ยเราเซตมาทีมสลับด่านนี้โดยเฉพาะก็ได้นะครับผมเพราะว่าถ้าอิงจากคลิปที่ผมทีมที่ผมใช้ในคลิปนี้คือผมใช้แค่สามทีมทีมสี่ทีมห้าผมว่างอยู่แล้วก็ใช้ทีมอะไรก็ได้แล้วก็ใส่เจ้าตัวสมบัติซีรอนจะได้ป้องกันการตายแล้วก็เคลียร์ด่านนี้ได้ด่านนี้จะตึงมือนิดนึงนะครับสำหรับด่านห้าสิบสองดูดิผมหาได้ที่แบบเลือดน้อยมากนะครับผมเออโชคดีด้วยนะครับ สบายเลยนะครับ auto หนึ่งถึงห้าสิบเก้านะครับผม อ่านี่ครับยาวๆไปกระบวนพาเลทโอเคพายฟักทองตุยแล้วเหลือแค่ปุ้มปุ้ยนะครับผมปุ้มปุ้ยก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมปุ้มปุ้ยนี่เหมือนเหมือนให้เราเติมเลือดฟรีครับ <laughs> เออเนี่ยเออพอผมเคลียร์พายฟักทองได้ปุ้มปุ้ยนี่ตัวเติมเลือดผมเลยนะครับผมมาพอด่านห้าสิบเก้าเนี่ยผมก็ใช้ทีมหนึ่งลงแต่ปรากฏว่า เอ แคร์ผมตายนะครับผมแล้วผมใช้โควต้าขนนกไปแล้วแต่เรายังลุยได้อยู่นะครับผมด่านนี้ก็ก็จะเปลี่ยนเป็นอีกทีมหนึ่งที่เราเซตมาก็ได้แล้วก็ด่านสุดท้ายมาเป็นบอสเดี่ยวฉะนั้นคุณจะใช้เป็นซีรอนหรือแวมไพร์ก็ได้นะครับผมค่อนข้างง่ายเลยเอาแวมไพร์มากัดจึ๊กจึ๊กจึ๊กแป๊บเดียวก็ตายแล้วอันนี้ผมผมลงตาเดียวนะครับผมก็เออเอาทีมตีไวลงมั่วๆก่อนผมเชื่อว่าทีมซีรอนทีมเดียวก็ไหวนะครับผม เออแต่ผมสลับสลับแบบว่าเออสลับเอาคอนเทนต์ซะหน่อยนะครับผมเนี่ยแล้วผมก็กดทีมสี่มาลุยต่อนะครับผมเนี่ยเห็นไหมแวมไพร์จึ๊บแตกเร็วมากนะครับผมจริงๆกดเทสทีมสี่ทีมเดียวก็ได้แหละไม่ต้องกดทีมตีไวแบบผมก็ได้นะครับ โอเคจบเรียบร้อยสำหรับ wave หกสิบนะครับโอ้โห legendary ด้วยแจมแจมแจมนะครับ มาเดี๋ยวมาดูท็อปปิ้งกันนะครับ เปิดให้ดูทุกทีมดีไหมเนี่ย มันใช้แค่สามทีมอ่ะอ่ะมาดูทีมหลักแล้วกันนะครับ ทีมหลักไวเบอรี่ก็ลดเสียหายไม่ได้เยอะมาก สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมเอาของอารีนามาเลยไม่ได้ปรับ มันม่วง สี่สิบแปดจุดเจ็ด นะครับ ถ้ามันม่วง candy เยอะกว่านี้ ผมว่าผ่านง่ายกว่านี้เยอะนะครับ อันนี้ candy ผมแค่เลเวลสิบเองนะครับ แล้วก็เอแคร์เป็น cool time ออฟลอง cool time ลดเสียหายนะครับ แกะ อันนี้ cool time ออฟลองลดเสียหาย อันนี้ท็อปปิ้งอารีนาเหมือนกัน แล้วก็ เนี่ยนะยูนิคอร์นนะครับผมก็เป็น ออฟลอง cool time ลดเสียหายผมก็หยิบท็อปปิ้งอารีนามาเหมือนกัน แล้วก็ทีมตีไวนะครับ ทีมตีไวเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ใช้อะไรมากใส่โจมตีแบบ สามสี่ ตัวแรกก็ได้นะครับผมทีมอันนี้โจมตี อันนี้โจมตีนะครับ แล้วก็บาวชูก้าเป็นลดเสียหาย อันนี้อันเดียวกับอารีนาเลย แล้วก็ไลแรกเป็น cool time เป็นลดเสียหาย แล้วก็มิ้นเป็นลดเสียหายนะครับ จริงๆไม่ต้องมีลดเสียหายเยอะขนาดนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าสุดท้ายอยู่ที่ทีมหนึ่งถ้าทีมหนึ่งแบกเดียสบาย แล้วก็ทีมสี่เมื่อกี้ที่เรากดหยิบมาลงแป๊บหนึ่งแล้วก็จบนะครับ อ่าซีรอนลดเสียหายนะครับ อันนี้เบาๆนะครับผม แล้วก็น้องหมาเป็นโจมตีผสมคลีพายฟักทองก็เป็นลดเสียหาย อันนี้ท็อปปิ้งอารีนาอยู่แล้ว ไม่ต้องใส่เยอะขนาดนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็หอยเป็นสายเรียกลูกน้องสามตัว แวมไพร์อันนี้ก็เป็นท็อปปิ้งอารีนาเหมือนกันนะครับ เอ่อทีมอื่นๆอ่ะทีมอื่นๆผมติดไว้ให้หน่อยแล้วกันนะครับ อันนี้ผมเตรียมไว้แต่มันไม่ได้ใช้นะครับ อันนี้ลดเสียหาย อันนี้ cool time เอสโจมตี แล้วก็ซากุระโจมตีนะครับผม แล้วก็เข้าลายเป็นโจมตีนะครับ แล้วก็ทีมห้านะครับ อันนี้ไม่ได้ออกไม่ได้ออกลงเหมือนกันนะครับ เอามาเผื่อสำรองนะครับ อาดาร์กนะครับผม แล้วก็คอตเต้แล้วฉลามนะครับ เนี่ยสำรองจริงๆนะกะแบบว่าเอ้ยเผื่อเผื่อได้ใช้ด่านสุดท้ายไม่ได้ใช้นะครับผม โอเค ก็ถ้าใครแน่นๆมากก็อาจจะใช้แค่ทีมเดียวหรือแค่สองทีมอะไรประมาณนั้น แต่ของผมเนี่ยก็จะ drop ลงมาจากคนที่แน่นๆหน่อยก็จะใช้ทั้งหมดสามทีม แต่ก็ไม่ได้ตึงอะไรมากนะครับ เพราะว่าสุดท้ายผมเปลี่ยนทีมแค่เอ่อด่านสุดท้ายด่านเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ